สวัสดีค่ะ Sunday Workout อาทิตย์นี้นะคะ พบกับนุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุ่นจะพามาดูท่าออกกำลังกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อของหลังนะคะ มีทั้งหมด 5 ท่านะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงระหว่างที่เรานั่งทำงานหรือว่าเราใช้งานหลังเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะมีท่าไหนบ้างตามไปดูได้เลยค่ะ
Okay.
ท่าที่ 1 Bent over row ก้มตัวให้ขนานกับพื้น แล้วดึงแขนไปทางด้านหลัง แล้วผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำ 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 3 เซต พักระหว่างท่า 45 วินาทีถึง 1 นาที ท่าที่ 2 Deadlift พับสะโพกลงไป งอเข่าเล็กน้อยหลังตรง แล้วใช้ส่วนหลังล่างดึงตัวขึ้นมาสู่ท่าเริ่มต้น ทำ 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 3 เซต พักระหว่างท่า 45 วินาทีถึง 1 นาที ท่าที่ 3 Towel Push Down ยืนตัวตรง เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ดึงศอกลงมาให้อยู่ระดับหน้าอก พร้อมกับเกร็งหลังไปด้วย แล้วผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำ 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 3 เซต พักระหว่างท่า 45 วินาทีถึง 1 นาที ต่อไปนะคะ ท่าที่ 4 Single Arm Row ยืนตัวขนานกับพื้น ยืนแบบเท้านำเท้าตาม แขนเหยียดตรง แล้วดึงศอกเข้าหาลำตัว ผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำ 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 3 เซต พักระหว่างท่า 45 วินาทีถึง 1 นาที ท่าต่อไป ท่าที่ 5 Shoulder Shrug ค่ะ ยืนตรง แขนอยู่ข้างลำตัว แล้วยกสะบักขึ้น ค้างไว้ 3 วินาที แล้วผ่อนสู่ท่าเริ่มต้น ทำ 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 3 เซต พักระหว่างท่า 45 วินาทีถึง 1 นาที ทั้งหมดนะคะ ทำทั้งหมด 3 เซต พักระหว่างเซต 2 นาทีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนบริเวณหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังนั่นเอง อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็อย่าลืมติดตาม Sunday Workout ในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Okay.